إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ขอความรักความคุ้มครองความการุณเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับกับยาตีมทีวีครับเช้าวันนี้ครับ ฟัจรุลอิสลามฟัจรุลคอยรครับรุ่งอรุณแห่งอิสลามรุ่งอรุณแห่งความดีงามมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงประวิงลมหายใจให้กับเราพี่น้องครับวันนี้พี่น้องฟัง จากการ เรื่องของทีวีก็ตามนะครับหรือจากเสียงอิสลามนะครับพี่น้องก็จะได้ยินกับคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับเสียงสันตินะ
ใช่ครับ
วิทยุสันติเสียงสันตินี่แหละครับได้ยินทุกวันนะครับพี่น้องครับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับแล้วเราก็จะพบว่าแท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และยังพระองค์ที่เราจะกลับคืนไปแต่วันนี้ณวินาทีนี้ท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับอัลลอฮ์ยังทรงเมตตาเราให้เราได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาได้เห็นความเมตตาของอัลลอฮ์เห็นสิ่งสวยงามที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างนี่คือความดีงามนะครับพบกับอาจารย์อับดุลลาตีฟตำราเรียนก่อนจ้ะเดี๋ยวเราพูดคุยกันครับคุณผู้ชมครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์
ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการยะตีมรับอรุณทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาพบเจอกันนะครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับสบายดี
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ครับอะลากุลิฮาลินนะครับทุกสถานภาพของผู้ที่ศรัทธานี่นะครับอดทนและก็ขอบคุณอัลลอฮ์
ช่วงนี้อากาศ
อากาศเปลี่ยน
เปลี่ยน
ครับ
ฉันเองก็
เปลี่ยนอากาศเปลี่ยน
ว่าจะดีก็บางทีก็
นะ
ไปโดนฝนไปโดนอะไร
ใช่อากาศเปลี่ยนด้วย
นะเสียงก็ยังไม่ 100%
ครับฝากกันร้อนนะครับลาบะซัตตอฮุรุนอาจารย์ขอดุอาให้ผมด้วยนะ
ครับผม แล้วอาจารย์ ได้ครับอาจารย์เป็นหอบเนี่ย
ก็
มีผลไหมฮะเวลา
ช่วงนี้หนักมากเลยอาจารย์ตอนนี้ผมต้องใช้ยาพ่นเนี่ยอยากจะเป็นโทลินสเปรย์เดือนหนึ่ง
ใช่
มันจะมี200โดสคือฉีดหลอดละ200ครั้งแต่ละเดือนผมใช้ช่วงนี้สองหลอด
ต่อเดือน
ต่อเดือนก็หมายความว่าช่วงนี้
เดือนละ400ครั้งเลยเหรอ
เดือนละ 400ครั้งเช้ามาก็ต้องพ่นแล้วมันมีพ่นก่อนเป็น ระงับอาการเป็นป้องกันไว้ก็มีเป็นหลอดด้วย
เพราะว่าลูกฉันนะคนโตนะ
แล้วต้องระวัง
แกก็เป็นคล้ายๆภูมิแพ้เหมือนกัน
นะ นี่แหละครับยุกจัดอยู่ในกลุ่มภูมิแพ้ โรคหอบอะไรเมื่อก่อนอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองไงของส่วนตัว
อยากจะมีหมายถึงว่าอยากมีรถมีบ้าน
เด็กๆมีอยากจะมีเป็นของตัวเอง
ของเล่น
นอกจากมีอยากจะใฝ่ฝันจะมีบ้านข้างกลางน้ำสระน้ำอร่อยนะครับมีเป็นของตัวเองตอนนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว เป็น
นี่แหละหอบนี่แหละครับโรคประจำตัวเป็นของตัวเองอันนี้สบายเลยไม่ต้องให้ไกลเลยนะครับเป็นของประจำตัวเรา
อันนี้พี่น้องไม่ต้องเรียนแบบก็ได้นะ
แต่ไม่ต้องเรียนแบบนะ
<laughs> โรคประจำตัวเนี่ย
โรคประจำตัว
ไม่มีใครอยากเป็นแต่ว่าอะไรเมื่อเป็นแล้วก็เป็นบททดสอบนะเป็นบททดสอบ
อัลฮัมดุลิลละครับคือยังไม่มีอะไรแล้วครับความดันจะมีเมื่อวานยังไม่มาอินชาอัลลอฮ์นะโดยประมาณอัลลอฮ์เมตตาเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ว่าครับบ้านกลางน้ำ เมื่อวานผมก็ไม่ได้มาทำรายการเพราะว่าหนึ่งขับรถมาได้ครึ่งทาง
เป็นไงครับ
รถติดมาไม่ได้รถติดน้ำอยู่แถวแถวเส้นรังสิตเนี่ยนะครับต้องกลับ
อ๋อใช่ใช่คืนก่อนหน้าเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลย
ใช่ครับฝนตกเยอะมากนะเมื่อวานก็ตกฮัมดุลิลละเลยนะครับที่บ้านฉันเนี่ยนะบางบัวทองเนี่ย
ฝนตกทั้งคืนเลย
ก็วิทน้ำ <laughs> เมื่อวานนี่แหละก็ที่อย่างคล้ายอาจารย์ตอนนี้หวัดกินอะไรต่ออะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็ ถ้าติดตามข่าวอาจารย์ตอนนี้ก็พายุเข้านะ
ครับผม ใช่เอ๊ะชื่อเขาอะไรนะอะไรชื่อก็แปลกๆดีมั้ย
มีพายุเข้า ใช่ใช่ผมจำชื่อไม่ได้หรอกแต่ว่ามีพายุเข้า
ครับผม
ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย ถ้าหากว่าใครจะเป็นแม่บ้านใครถ้าคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยจะตากเสื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็น
นะครับ
<laughs> จะไม่เจอแดด
อัลลอฮ์อาจารย์พูดตรงนี้ได้ข้อคิดแล้วคุณผู้ชมครับเพียงแค่เราไม่มีแดดสักวันสองวันเองครับ
ก็นี่ไงเสื้อผ้าก็เริ่
เสื้อผ้านี่นะครับ
มอับแล้ว
อับมารามาโดยเฉพาะสีขาวอะไรประมาณนี่ความเมตตาของอัลลอฮ์นะถ้าไม่มีแดดเลยเนี่ยอัลลอฮ์
เมื่อวานเนี่ยไม่เห็นแดดเลยนะ
ครับเมื่อวานครึ้มมากครึ้มมากแล้วก็ฝนก็ตก
<laughs> ครึ้มทั้งวันเลย อันนี้ในกรุงเทพเดี๋ยวพี่น้องดูต่างจังหวัดเดี๋ยวไม่ทราบแต่น่าจะเป็นกันเหมือนก็หมดเพราะมันยุบเข้าหมดไง
จ้ะ ใช่ใช่นะ พายุเข้าน่าจะเข้าทางภาคอีสานเห็นว่าอย่างนั้นครับอินชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัมที่เขาว่านะพยากรณ์ก็ว่ากันไปแล้วก็มีดินสไลด์นะวันนี้ฟังข่าวมีดินสไลด์อยู่จังหวัดหนึ่งถึงจำไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่เนื้อใช่ไหม
<laughs> ดินสไลด์ แต่เป็นดินสไลด์แม่
ดินสไลด์อ๋อ
จากโคลนสไลด์ดินสไลด์ใน
อันนี้ไม่ดีนะดินสไลด์เนี่ยหมายถึงว่าแบบ
อันนี้ไม่ดีนะครับ
รถขับมาโดนแต่ถ้าเนื้อสไลด์อร่อย
ใช่เพราะว่า ดินสไลด์นี่อร่อยมากเลยนะอ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีแพะสไลด์แล้วนี่
ใช่ใช่ โอ้มีแพ้สไลด์ด้วย
ต้องนั่นแหละได้ฟาร์มก็แหละบ้านมานานอะไรเนี่ยแหมนะว่าไปเลยนะครับก็อย่างนี้ว่าเนี่ยแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ
มนุษย์เนี่ยเขาแกล้งเรียกว่าธรรมชาติก็ตามที่เรียกกันไปนะแกล้งสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาทุกครั้งเลยบ่อย ต้นไม้ใบหญ้ามันถูกตัดไปบ้างนะครับคือดินต้นไม้ต้นนึงเนี่ยสามารถที่จะอุ้มน้ำได้เป็นพันๆกิโลเลยนะ รากที่มันอุ้มน้ำซับน้ำทันทีพอต้นไม้ใบหญ้ามันไม่มีความเจริญมันเข้ามานี่แหละก็เกิดดินสไลด์โคลนสไลด์แต่ถ้ามีเนื้อสไลด์ก็ทำไปแล้วก็สินธรก็อร่อย
อืม ได้ครับได้ครับ
โอเคครับอาจารย์คุยกันเช้าๆแบบนี้ นะครับว่ากันไป
ก็วันนี้เตรียมเรื่องมาก็คือวิธีป้องกันชัยฏอนอาจารย์
อ่ะครับผม นี่แหละครับเรื่องนี้สำคัญมาก
ก็จะเกาะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว
ครับผม
ซึ่ง ลักษณะของชัยฏอนพี่น้องต้องทราบเลยว่ามันเป็นศัตรู
อืม
กับมนุษย์เรานี่แหละ
ครับผม
ลูกหลานอาดัมทั้งหลายเนี่ยมันคือศัตรูและเป็นศัตรูที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าอินนัชชัยฏอนะ
ครับ
ลินอินซานิละ อาดูวุนมุบีนแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูที่ชัดเจนคำว่ามูบีนนี่คือ
อืม แยกละ
แยกเลย
แยกแยะอย่างชัดแจ้งเลยนะ
ชัดแจ้งเลย
ครับผม
ไม่มีข้อคลุมเครือสงสัยใดๆแล้วว่าตกลงเนี่ยชัยฏอนมันจะเป็นมิตรกับเราไหม
ครับ อืม
มันอาจจะมาเป็นดีกับเราก็ได้เรา
ดูบางทีดูเหมือนว่าเป็นมิตรกับเรา
เป็นมิตรกับเรา
<chuckles> มันมาหลอกๆ
หรือเรา
<chuckles> ครับอาจารย์
จะโชว์เหนือหน่อยก็คือจะด่าว่าชัยฏอนอันนี้ไม่ได้นะพี่น้องชัยฏอนเนี่ยไม่ใช่เหมือนกับอะไรนะคนทั่วไปที่เราจะเรียกร้องเชิญชวน
อืม ใช่ มันก็ยิ้มเลยไอ้มัน
คือมันเนี่ย
ครับผม
ตั้งตนเป็นศัตรูเลยแล้วมันก็จะเป็นศัตรูอย่างเงี้ยไป
ครับผม อืม
ยันกิยามัตเลย
อืมอัลลอฮ์
เพราะตัวมันไปนรกแล้วไง
อัลลอฮ์เมตตามันนะจริงๆแล้วเนี่ยประวิงฉันเถอะ
คือในมุมของที่อาจารย์บอกเมตตาหมายความว่าแทนที่มันจะตกนรกเลยเนี่ย
ไม่เลยอัลลอฮ์ให้อ่ะ ขอฉัน
ยังประวิง เวลาไว้แต่ว่าไอ้ความไอ้ในการประวิงเวลาเนี่ยมันจะพา
อ่ามันบอกว่าจะไปคนเดียวมันเหงาอ่ะ
มันเหงาพาสหายไว้ด้วย
มันจะพาสหายที่เชื่อมันก็จะหาวิธีการฟิกรอของมันหาวิธีการต่างๆเล่ห์เหลี่ยมของมัน
ใช่ ก็ถ้าพูดง่ายๆใครที่เชื่อมันเนี่ยทำตามแนวทางของมันเนี่ยก็นั่นแหละคือคนของพวกมันของมัน
ครับ ใช่ มันยิ้ม <chuckles>
แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของอิสลาม
ครับผม
ที่อัลลอฮ์บอกไว้ท่านรอซูลบอกไว้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนนั่นแหละครับผม
ใช่
ครับ
คราวนี้มีหะดีษบทหนึ่งอาจารย์
ครับผม
อันนี้เป็นหลักอะกีดะห์ด้วยนะ
ครับ
จาบิดท่านจาบิดบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าฉันเนี่ยได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อินนะอัรชะอิบลีซะอาลาบะฮรี
อืม
แท้จริงบัลลังก์ใช้คำว่าอารัชเหมือนกันนะแต่ว่ามันเลียนแบบไง
ครับ ครับผม
มันเลียนแบบอัลลอฮ์ใช่ไหม
ครับ
มันก็
อัลลอฮ์ให้มันทุกอย่างแหละ
มีบัลลังก์เหมือนกันแต่
ที่อยู่อาศัยของมันนะ
ที่อาศัยของมันของอิบลิสเนี่ย
อืมครับผม
บัลลังก์ของมันเนี่ยอยู่ที่มหาสมุทร
อืม
ทะเล
ครับผม
อยู่ในทะเล
ครับ
ฟาบะฟายะบะอาซุซารอยาฮู แล้วมันก็จะส่ง กองทัพเนี่ย
โอ้
สมุนของมันเนี่ยกองทัพมันเนี่ย
ครับ
มาเพื่อฟายัฟตินูนันนาสมาเพื่อที่จะมาหลอกลวงมนุษย์
อืม
มันมีศูนย์บัญชาการมัน
ศูนย์บัญชาการใหญ่
ใหญ่ คราวนี้ก็จะดูละ อาจารย์มูบักนี่ส่งระดับไหนไปแล้วปั๊บ
นะครับ <chuckles>
อาจารย์วติ๊บนี่ต้องประมาณนี้ไป
ไป มันส่งไปหมดเลย
มันส่งหมดเลย
จะดูเขามาวิเคราะห์คนก่อน
มันวิเคราะห์ก่อน
มันจะมันเก่งนะมันวิเคราะห์ก่อน
ฟะอะซอมุฮุมอินดะฮู
ครับผม
บอกว่าไง และตัวที่ร้ายกาจที่สุดในหมู่ลูกน้องเนี่ยก็จะอยู่กับมันนี่แหละนะและก็คือตัวที่เก่งที่สุดในการหลอกลวง
อืม อืม ลูกน้องมันเยอะ
ลูกน้องเยอะ
สมุน
คราวนี้มันก็จะดูเลเวลของคนจะไปหลอกด้วย
อ่าครับหาข่าวก่อนคนนี้คนนี้เป็นยังไงนิสัยอุปนิสัยเป็นยังไงมันหลอกหมดเลย
ใช่ หลอกหมดเลย
ครับผม
คนรวยเนี่ยก็หลอกเรื่องอะไรเรื่องความโลภ
เรื่องการตระหนี่มั่งตะโลภ
ความตนีใช่ความตนี
สองอย่างนี้คู่กันเลยนะตระหนี่กับโลภมันมาคู่กันนะครับผม
กับโลภ
<laughs> มีตระหนี่ก็มีโลภอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่คนมีความรู้ก็อาจจะไปดูเรื่องของตะกับบดโอ้อวด
อื มครับ
เย่อหยิ่งอะไรประมาณนี้
ใช่คนมียศถาบรรดาศักดิ์
ใช่
มีบ้านใหญ่โตมีความมันก็หาวิธีพวกนี้มันหาข่าวอะนะครับมันจะมีวิธีการของมันนั่นแหละครับแม่บ้านอะขอโทษครับ
หาวิธี คราวนี้เรา อะไรนะแม่บ้าน
แม่บ้านด้วยนะ
โอ้แม่บ้านนี่
โอ้ยเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อย <laughs> เรื่องแม่บ้านเนี่ยมันก็หาระดับต้นๆมือฉมังของสมุนชัยตอนมาเหมือนกันนะอาจารย์
ใช
แม่ต้องแวะกันละ <laughs> คือแวะหน่อย
่ คือ
<laughs> ครับผม
ชัยฏอนเนี่ยเอางี้ก่อนอาจารย์
ครับผม ครับ
อะไรที่ เวลามันอะไรที่เวลาที่เราทำตามบทบัญญัติศาสนาเนี่ย
อืม
มันร้องไห้นะ
เสียใจ
คือมันเสียใจ
ครับผม
คือหลอกไม่ได้แล้วยกตัวอย่างเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันอาจารย์
ครับผม ครับอืม
เราชอบกันซึ่งเป็นเรื่องเป็นปกตินะพี่น้องถ้าผู้ชายชอบผู้หญิง
อันนี้เป็นปกตินะ
เป็นเรื่องปกติเพราะท่านนบีบอกว่าสิ่งที่ท่านรักในดุนยาหนึ่งนั้นมีผู้หญิงอยู่
ผู้หญิงใช่
มีน้ำหอมมีการละหมาดที่สุดคือการละหมาด
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่า ความรักของเราเนี่ยจะต้องรักแบบไม่มีกรอบ
อืมครับ
มันก็ต้องมีกรอบในการดำเนิน
ครับ อืมครับ
คราวนี้คนคนหนึ่งเนี่ยรักใคร่ชอบคอกันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่นิกากัน
ครับ
ชัยฏอนถือว่าหอมหวานเลย
โอ้วันนี้สบายฉันละ
ใช่ไหม
สบายสบาย
ก็ให้มีการเกี่ยวพาราสีกันมองตากันมองไปมาเดี๋ยวอีกนิดนึงก็สัมผัสแตะเนื้อต้องตัวกัน
อืม อืมครับ ตา ตามองตา
ตามองตาเป็นไง
เมื่อตามาจ้องเจอกัน ก็รู้สึกสัมพันธ์กันไป
สัมพันธ์กันไป
<laughs> ครับ
ก็
ครับผม
จนกระทั่งเลยเถิด
อืมครับผม
นะสุดท้ายแล้วเนี่ยหนักสุดๆก็คือเป้าหมายของมันคือซีนา
ไปทำ ตอนนี้มันก็ยิ้มหัวเราะชอบใจ
ยิ้มเลย ยิ่งซีนากัน
ครับ
ตอนแรกก็อาจจะร้องไห้
อืม ครับ
หลังๆมาเริ่ม
ชินชิน
ไม่ชินแล้วไอ้คนทำก็เฉยๆแล้ว
ครับผม ครับผม
กลายเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
ไปไปมาๆก็อยู่กันแบบไม่แต่งงาน
อยู่กันก่อนก็ได้แต่นี้ก็มีเนี่ยแบบนี้อยู่ก่อนพอใจก็อยู่ด้วยกันไม่พอใจก็ว่ากันไป
อยู่กันก่อนก็ได้ อาจารย์ ชัยฏอนทำงานสำเร็จเลย
มันบอกโอ้ยสบายแล้วมันไปบอกเอางานไปนำเสนอหัวหน้าเวลาอิบลิสแล้วโอ้ผมเสร็จแล้วเจ้านายครับได้แล้ว
แต่สมมุติว่า มันรู้แล้ว คนนี้ผู้หญิงผู้ชายชอบกัน
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีอีหม่านกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดินไปหาวลีบอกยอครับผมรักลูกสาวยอ
อืม นะ
ผมขออามานะตรงนี้ดูแลได้ไหมยอบอกอ้าวก็มาเลยพาผู้ยงผู้ใหญ่มาสู่ขอ
ครับ มาเลยนะครับ
ยอก็บอกไม่ได้เรียกอะไรถ้าเธอมีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปดูแลลูกสาวฉันด้วย
จบ ครับอ๋อไม่เท่าไหร่หรอกมะเขาก็จะมาด้วยอันนี้จะมีคนมะด้วยมะยักมะยอกก็จะมาอ๋อได้ก็ได้แต่ว่าแหมคนโตฉะนั้นนะมันแต่งไปเนี่ยไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกซุนนะไม่เรียกกัน อย่างเรียกไป500,000
อ๋อก็ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก
ทอง 10 บาทแต่ฉันไม่เรียกกันนะมาเถอะมาแต่บอกไว้ก่อนแล้วว่าคนก่อนหน้านี้นะไม่ต่ำกว่า 500,000
เราก็บอกกับยอบอกเย็นขอฉันขอเรียนแป๊บนึง
<laughs> ก็มีเหมือนกันใช่ไหม นะครับประมาณ
ทำให้มันง่าย
ทำให้มันง่ายให้มันง่าย
ทำให้มันง่ายให้มันสะดวกเสร็จแล้วนิก้ากันอาจารย์
ครับผม จบ
นิก้ากันเนี่ยถามว่าชัยฏอนมันจะไปหลอกให้ซีนาได้ไหม
ไม่ได้แล้วจ้า
จะไปหลอกไงอ่ะ
ไม่ได้แล้วเรื่องเดียวกัน เรื่องของอรรถรสเดียวกันใช้คำว่านัยยะคืออรรถรสนะ
ใช่ การกระทำเดียวกัน
อรรถรสเลยอร่อย น้ำผึ้งนั่นแหละนะครับเหมือนกับดื่มน้ำผึ้งอ่ะใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมน้ำผึ้ง
<laughs> จะอร่อยอร่อย เมื่อกี้พูดถึงเนื้อสไลด์ อร่อย
<laughs> แล้วกินเนื้อสไลด์อาจารย์มันอร่อยมาก
ใช่ใช่ต้องมีรสชาติที่อร่อย
ต้องมีรสชาติเหมือนกันนะครับครับผม
ใช่ อรรถรสเดียวกันอาจารย์ว่าการกระทำเดียวกันแต่ชัยฏอนเนี่ยไม่หลอกแล้ว
ครับผม ครับผม อืม
คุณจะ
ครับ
มีอะไรมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาคุณกี่ร้อยครั้ง
โอ้โห ทุกครั้งเป็นซอดกอ
เป็นซอดาเกาะห์เป็นความดี
โอ้โหนี่ภรรยาต้องดีใจ
ใช่
นะครับบางจากซอดกอด้วย
ใช่
อะไรประมาณนี้นะ
เปิดเผย
เรื่องอิสลามอย่างเงี้ยเปิดเผยได้คุยได้สบายเลยนะครับ
แต่ว่าชัยฏอนมันร้องไห้แล้วอาจารย์
โอ้ไม่น่าเลย
เพราะมันปิดประตูซีนาแล้วไง
หลอกไม่สำเร็จ
รอไม่สำเร็จแล้ว
แต่มันก็หวังว่าเดี๋ยวลูกหลานจะลูกหลาน
ใช่
<laughs> ลูกหลานและอะไรมันก็จะไป
คราวนี้ ชัยฏอนเปลี่ยนงานแล้วอาจารย์
โอ้ครับผม
เมื่อก่อนมันหลอกให้ ไปทำซีนาใช่ไหม
ครับผม
พอนิกากันเสร็จปั๊บ การนิกาเนี่ยถือว่าเป็นงานศาสนาใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ในมุมของการ ทะเลาะกันแตกแยกกัน
เอามาละมาอันนี้เริ่ม
เลิกกัน
มาแล้ว
อัลลอฮ์กริ้วอัลลอฮ์โกรธ
โกรธ ครับครับผม
ในการต่อลากใช่ไหมอาจารย์ในการหย่าแล้วมันจะมีผลตามมาเยอะแยะ
ครับผม ครับผม
คือการหย่าเนี่ยในมุมของความเสียหายเนี่ยมันเยอะ
ใช่
แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหาสำหรับสองคนที่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆใช่
คิดว่าขึ้นทางด่วนแล้วลงคนละทาง ครับก็ไปคนละทางแล้วกัน
แต่มันต้องคือที่สุดแล้วไงอาจารย์
ใช่
คือที่สุดของการไม่มีทางออกแล้วคือมันบุเรมันแย่จริงๆ
ครับผม ครับผม
อยู่กันไม่ได้จริงๆเนี่ย
อยู่กันสาวว่าจะมันอยู่กันไม่ได้แล้วมันร้อนร้อน
ใช่ คือต้องเข้าใจก่อนนะพี่น้องไอ้คำว่าอยู่กันไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แบบไอ้เรื่องจิปาถะเล็กๆน้อยๆเงินเล็กน้อยเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของนิสัยเล็กๆน้อยๆซึ่งแต่ละคนน่ะมันไม่มีหรอก
<laughs> อะไรก็นั่นไปหมด อืม ครับผม ครับ ครับผม ก็ใช่ครับ
ที่ว่ามันจะ
แหมเป๊ะเลยเรียบร้อยผู้ชายเรียบร้อยเกินไปก็ไม่ได้อีกนะ
เป๊ะหมดทุกอย่าง ใช่
ครับผู้หญิงก็จะมีความเรียบร้อยทีนี้ชัยฏอนก็เอาละหาวิธีการ
ใช่ ยกเว้นเป็นเรื่องหลักๆใหญ่ๆเลยเงี้ยไม่เข้าบ้านเลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหายไป2
ครับ
ปีอะไรเงี้ยนะ
ไปรอน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ชมเลย
<laughs> จ่ายไปร้อยก็2 ปีอะไรเงี้ย
รอถั่วงอก
แต่ฟากอฟไม่เคยให้เลย
อย่างเงี้ยมีเรียกว่ามีเหตุมีแรงจูงใจ
มีเหตุ ใช่
อะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเล็กๆน้อยๆก็อภัยกันได้
ครับผม
ใช้ตอนงานมาเลย
ครับ
ก็จะไปยุแม่บ้านนี่เลย
ครับ
มีอะไรไม่พอใจหน่อยก็จะให้ท้าทายในการเลิกกัน
เอาสิเอาเลย
ใช่สิ
น่า
ประมาณนี้
มีอะไรมาล่ะตอนมาน่ะอ้าวเราแล้วเริ่มแล้ว
ระบายแล้ว สุดท้ายแล้วอาจารย์นบีก็เลยเตือนไงว่า
ครับผม
ผู้หญิงคนใด ที่ขอสามีเลิกเนี่ยโดยที่ไม่มีเหตุ
ครับ ครับ ครับผม
คำว่าเหตุตรงนี้คือเหตุที่จำเป็นจริงๆนะ
ต้องเป็นเหตุเรื่องศาสนาที่เกี่ยวโยงกับศาสนานะ
คุณบอกมาสิผมทำผิดกี่ข้อ
ครับผม
คุณไล่ได้สัก10 ข้อแล้วกัน
ครับ
อันนี้ยังหาไม่ได้เลยวนไปวนมา
ก็ไม่รู้ข้างบ้านเขาบอก ไปหาข้างบ้านหาทีม
ไป เอาที่มันเป็นความผิดที่มันเป็นแบบที่ศาสนาบอกนะไม่ใช่แบบบีบยาสีฟันเข้าบ้าน
โอ้กำลังจะว่าเลย
ไม่ใช่งั้นนะ
เรื่องนี้มันทะเลาะกันมาหลายคนแล้วนะอาจารย์
บีบยาสีฟันอะไรเงี้ยไม่กดชักโครกอะไรเงี้ยนะ
ไม่กด โคก นอนไม่อาบน้ำ
อะไรประมาณเนี้ย
มันก็มีไอ้เรื่องจุกจิกของผู้ชายอ่ะมันมี
ไอ้เรื่องจุกจิกอย่างเงี้ยอย่าไปเขียนมันเลยมันอายเขา
พับผ้าไม่เรียบร้อยกวาดบ้านก็ดีแหละแต่ว่าใต้ตู้เย็นใต้โทรทัศน์ทีวีนี่
ใต้ตู้ไม่กวาด
โอ้โหบางวันนี้แหมฉันกวาดบ้านเลยอะไรนะบางโอ้กวาดดีโอ้โหเธอทำไมกวาดไม่เกลี้ยงโอ้จบเลย เริ่มก็หงุดหงิดแล้วผู้ชายเริ่มหงุดหงิดแล้วประมาณนั้น
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเรื่องจุกจิกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่สาเหตุ
ใช่
ที่จะเอามาเขียน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยโอ้โหติดยากินเหล้าเมายา ละมงละหมาดไม่
สัมมาเลเทไปเลยตาไหนตาไหนนะครับ
ใช่เทเมาละหมาดมงละหมาดไม่เอาอันนี้มีเหตุ
ซ้อมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ตบตี
โดยที่โอ้โหเนี่ยมันมาละมันเริ่มมา
ใช่ ก็นบีก็เลยบอกว่าโดยไม่มีสาเหตุที่แบบเมื่อกี้ที่ฉันบอกใหญ่ๆ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ระวังเลยที่เราบีพูดถึงนะครับเรื่องของอย่าชม ชายอื่น
ต่อหน้า
ต่อหน้าสามี นะครับหรือสามีก็จะถ้าเก็บไว้ในใจนะเก็บไว้ในใจได้โอเคเก็บไว้ในใจเถอะนะครับอย่าชมภรรยาอื่น ต่อหน้า
ต่อหน้าสามี
สามีสามีก็ไม่ชมคนอื่นต่อหน้าภรรยาอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็อย่าเปรียบเทียบอันนี้อย่าเลยอย่าเปรียบเทียบผู้ชายคนอื่น บางบ้านนู้นน่ะโอ้เจ๋งมากเลยหล่อดีหล่อดีมากเลย เพราะมันก็จะเริ่มมองตัวผู้ชายดี
อ๋อ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับผม
คือไม่มีใครหรอกชอบที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ
ใช่ คนอื่น
อยากจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นแหละ
อะไร ใช่
ใช่ไหมล่ะ
คือไปเปรียบเทียบอย่าเปรียบเทียบนะอย่าเอาเรื่องในบ้านโดยเฉพาะเรื่องมุ้งเตียงเตียงเนี่ยอย่าเอาไปบอกข้างนอกอันนี้สำคัญนะมันจะเป็นเหตุสาเหตุหลายอย่างก็จะเป็นเรื่องบางทีพอมันก่อตัวมากๆแหมเราแวะไปเรื่องนี้ก็
ได้ก็นี่งานชัยฏอนเหมือนกัน
นะ ใช่ฮะ
งานชัยฏอนก็คือหลังจากตอนที่ไม่ตอนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยตอนแต่ยังไม่แต่งงานมันก็จะยุให้ไป ทำซินาให้ไปนู่นไปนี่พอแต่งงานแล้วถามว่ามันจบไหมมันไม่จบ
อืมครับแต่งแล้ว อืม
มันก็ยุให้สองคนเนี่ย เลิกกัน
บาดหมางกัน
บาดหมางกันทะเลาะเบาะแว้งกัน
ทะเลาะกันครับ
เพราะมันรู้นี่ว่างานของผู้หญิงที่สำคัญคือการตออัตต่อสามี
ใช่ โอ้เดี๋ยวนี้
เมื่ อภรรยาด่าสามีหรือไม่ตออัตต่อสามีก็เท่ากับฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในกรณีที่คำสั่งของสามีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ขัดกับบทบัญญัติศาสนา
คำเตือน
ใช่
คำบอก ผู้หญิงบอกเอาก็เอาคำว่าตออัตมาขู่ล่ะ เออบางทียังมีนะ คำว่าเอา
ใครเอามาขู่เขาเขียนเอาไว้ใน <laughs> ให้เป็นหะดีษนบี
บางคนก็บอกแหมเอาก็เอาคำว่าตออัตมาใช่สิเอาคำนี้มาผู้ชายเหนือกว่านี่อ้าวไปเป็นเรื่องแต่นี้แต่มันต้องคุยกันตอนที่ไม่มีอารมณ์แบบนี้นะแต่มาคุยกันระหว่างที่ร้อนๆเนี่ยคุยกันบางทีไม่รู้เรื่องเอ๊ะยังไงกัน
ก็ใช่ไง มันก็ถูกไง
<laughs> ครับ ครับผม
ผู้ชายเนี่ยถ้าพูดถึงในดาราญะเนี่ย
ครับผม ครับผม
ในดาราญะหรือในความในอะไรนะในฐานะการปกครองเนี่ย
อืม อืม
ผู้ชายมีสิทธิ์ปกครองมากกว่ามีสิทธิ์ปกครองผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนพ่ออะ
ใช่
ตอนที่เธออยู่กับครอบครัวเนี่ยใครเป็นผู้ปกครองเธอล่ะ
อืมก็คุณพ่อ
พ่อใช่ไหม คุณจะไปบอกไหมเอ้ยฉันต้องเชื่อฟังพ่อด้วยเหรอ
โอ้โห สถานภาพเท่ากันนะในกรณีที่แต่งกันแล้วเป็นแยกครัวแยกเรือนเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ย
เท่ากันเนี่ย สมมติยอเนี่ยบอกว่าลูกเอ้ยนะวันนี้
ครับ
เดี๋ยวยอพอดีท้องไส้ไม่ดีต้มข้าวต้มให้ยอหน่อย
กินเองไง
ไอ้ลูกก็บอกไปหากินเองดิยอ
อะไรนะ มือเท้ามีใช้ฉันทำไม
ใช้ฉันทำไมยอฮะ
อืม
แล้วก็บอกแล้วฉันต้องเชื่อฟังต้องอัดยอด้วยเหรอ
ต้องทำให้ไหมเนี่ยอ้าวแล้วเป็นยังไง
อย่างนี้ก็หลังแหวนเลยโอ้ยอจะปล่อยไว้ทำไม
ใช่
ก็
ถ้านี้กรณีแบบนี้อาจารย์
สมมติจดกับย่อเราเนี่ย
ครับผม
มีลูกสาวเงี้ย
ครับผม
นี่เรากำลังเทียบไปฟังไงว่ากับย่อเนี่ยคุณพูดแบบนี้ได้ไหมล่ะ
อืมครับ
ถ้าพูดไม่ได้ก็พูดกับสามีไม่ได้เหมือนกัน
ฉะนั้นมันจบตรงที่ว่าสามีนะครับชายที่มีมารยาท ชายที่มีศาสนามีมารยาทเมื่อชายมีศาสนามีมารยาทมันไม่มีประตูอื่นแล้วล่ะที่จะเอาคำว่าตออัต
ใช่
มาเทียบกันเพราะชายที่ดีก็ต้องอยู่กับหญิงที่ดีชายที่ศรัทธาก็ต้องอยู่กับหญิงที่ศรัทธาอยู่แล้วนะครับโดยประมาณนั้น
คือผมมองแบบนี้ว่าหลักการศาสนาของเราเนี่ย
ครับผม
สอนนะให้ใครดูแลใคร
ครับ อืม
ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้ดูแลผู้ชาย
ครับผม
ผู้หญิงเองก็เป็นเบื้องหลังที่ดี
ใช่โอ้นั่นนะ
นะเป็นเบื้องหลังที่ดีท่านหญิงคอดียะเนี่ยโอ้โหดูแล
ท่านหญิงคอดียะ ท่านหญิงคอดียะท่านหญิงไอชานะครับท่านหญิงอุมมุอิมารอหรือว่าอุมมุสุลัยหรือใครหลายๆคนที่เป็นสหาบียะ
ใช่ นี่ ใช่มุสลิมเนี่ยนะทั้งหมดเลย
ครับผม
แต่ต้องรู้สิทธิ์และหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ
ยังไงผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ต้องปกครองอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เขาเป็นคนที่หาริสกีมาดูแลครอบครัวส่วนหน้าที่ของนางก็คือดูแลบ้านดูแลลูก
ครับ ดูแลบ้านครับ
คือเมื่อไหร่ที่มันไม่ได้ทำตามหน้าที่ชีวิตมันก็ผิดปกติผิดเพี้ยนหมดแหละอาจารย์
ใช่ ในขณะเดียวกันก็ช่วยกันงานในบ้านก็ช่วยกันอะไรตอนนี้มันเป็นสังคมณปัจจุบันก็คือหา
ใช่ ใช่
ทำมาอาชีพ
อืม
คือคนเดียวอาจจะ นู่นนี่นิดนึงแต่บางทีผู้หญิงอาจจะต้องหาแต่ว่าในกรณีงานเนี่ยมันก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับในบ้านโอ้งานซักผ้านี่ขนาดเหนื่อยนะ
อ๋อซักภาพฉันไม่ค่อยไหว
โอ้ซักผ้า <laughs> ซักผ้าเนี่ยว่าเป็นอะไรที่นะ
กอกน้ำเนี่ยฉันจอง
จองเลยใช่ไหม
กอกน้ำเนี่ยเพราะว่ามันจะมีตู้ใช่ไหมเราก็
<chuckles> อาอ๋อใช่ไหม
มันต้องใช้กำลังไง
ครับใช่ใช่
ต้องเข็นต้องแบกไปต้องยก
ใช่ ใช่
กอกน้ำนี่จองแล้วเราก็ดูด้วยอันไหนที่มันต้องใช้กำลังอ่ะ
อืมอืม <chuckles> นะอันนี้ไงถือว่าความอะไรนะความแตกต่างหน้าที่แตกต่างแต่ว่า ผู้หญิงผู้ชายไงมันก็คือมันไม่ดีด้วยกันทั้งสองคนแหละใช่ไหม
อืม
เรื่องพละกำลังเนี่ยนะครับ
อืม คือผมอยาก
ครับผม
ให้มองแบบนี้ว่าเมื่อใดที่มีปากมีเสียงกันเนี่ย
ครับ
หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับผม
ถึงขั้นท้ายงท้าหย่ากันเนี่ยนั่นคือชัยฏอนมันยิ้มเลย
ใช่
มันยิ้มเลยมันบอกว่า
เพราะใช่ เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ต้องหาวิธี
งานของมันมาละ อ่า
ที่ครับอาจารย์
คือมันยิ้มหมายถึงว่ามันรู้เลยว่าเนี่ยมันกำลัง
อืม
ทำงานมันใกล้สำเร็จแล้ว
ครับผม
แต่เมื่อใดที่ครอบครัวที่เขาสมัครสมานสามัคคีกันรักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ยอยู่บนทางหนทางอิสลามเนี่ยชัยฏอนมันก็ร้องไห้
อืม ครับ ใช่ มันก็
นี่แหละก็คือพยายามต้องอย่าไปหลงเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอน
ครับ กลับไปหาวลี พ่อแม่ทั้งสองฝั่งฝ่ายต้องเคลียร์ต้องคุยนะครับก่อนจบตรงเนี้ยมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งสามีภรรยาอาจารย์เขางอนกันสิ
อืม
ไอ้ภรรยาก็เมื่อไหร่จะง้อฉันสักทีเมื่อไหร่จะง้อฉันสักทีนู่นนี่นั่นวันนั้นเขาทำอาหาร ปรากฏว่าขวดซอสหรือขวดอะไรสักอย่างเนี่ยมันเปิดไม่ได้ ทำไงอ่ะเปิดแล้วเปิดอีกเปิดไอ้สามีเขาก็อยากจะง้อแหละแต่ก็จะหาวิธีไหนเสร็จแล้วก็งอนนะก็อ่ะยืด พอบิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกซอสที่ทำไมมันนู่นนี่นั่นทำไงครับ
อืม
สามีมาเปิดปึ๊ก
อืม
เสร็จเลยขวดซอสกินได้
อ่ะ
นี่ไงถึงบอกเอาเบรกสักพัก
เบรกก่อน
<chuckles> เดี๋ยวคุยกันนะครับช่วงที่สองมาคุยเรื่องนี้แล้วสนุกนะครับสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับผม
<laughs> ครับผม
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.